สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ดวงชะตาในเดือนเมษายนนะคะ จะมาดูกันว่าคนเกิดวันวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรบ้าง มีวิธีแนะนำหรือว่าวิธีแก้ปัญหาอะไรไหมถ้าเกิดเจอปัญหานะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้นะคะ ทีนี้มาดูดวงชะตาของคนที่เกิดวันพฤหัสในเดือนเมษายนนี้ อัศวินถือดาบ ห้าดาบ หนึ่งดาบ ไพ่ดาบเยอะจัง หกไม้เท้า The Moon หกดาบ แปดไม้เท้า สี่ดาบ สิบเหรียญ หนึ่งไม้เท้า ว้าว ต้นสัปดาห์ จะหนักหน่อย จะหนักในทางความคิด ต้องหนักทั้งความคิด หนักทั้งการที่จะต้องลงมือทำ การที่จะต้องลงแรง หนักทั้งความคิด บางทีมันมีความคิดขุ่นมัวเข้ามา แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะ จบ จบด้วยสวยนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่สิบเหรียญ ไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยกับไพ่ หนึ่งไม้เท้า ทีนี้มาดูโดยรวมกันว่าคนที่เกิดวันพฤหัสเมษายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในช่วงเดือน เอ่อ เดือนเมษายนนี้นะคะ คนวันพฤหัสให้ระวังความคิดหน่อย ระวัง แล้วก็ระวังอารมณ์ของตัวเอง อารมณ์ใจร้อน ความใจร้อนเนี่ยมันกำลังออกฤทธิ์ ลองใจเย็นๆอีกสักหน่อยปล่อยให้ ทุกอย่างเนี่ยมันไปตามเวลาของมัน ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ในการ ตัดสินใจอะไรนะคะ คนวันพฤหัสเดือนเมษายนระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องการขัดแย้งกับคนอื่น ทีนี้ให้คุณดูเฝ้าดูเอ่อเหตุผลของปัญหาต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้น อย่าให้ตัวเองเนี่ยถูกดึงถูกดูดไปกับปัญหาต่างๆ ให้คุณมองไปข้างหน้า ถ้าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เอื้ออำนวยขอให้ยอมรับแล้วก็ค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ ค่อยๆถอนตัวออกมา สมมุติว่าการงานตรงเนี้ยมันไม่ได้ละ ยิ่งยื้อคุณยิ่งอารมณ์ร้อน ยิ่งยื้อคุณยิ่งอารมณ์เสียให้ค่อยๆถอยออกมา ถอยออกมา เพื่อดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไร แล้วถ้าเกิดมีปัญหากับคนรัก ให้ลองถอยออกมากันคนละก้าว ให้ ดับอารมณ์ความร้อนให้มันเย็นลงก่อน แล้วก็ค่อยหันหน้าคุยกันนะคะ ใน ในช่วง เอ่อ ต้นเดือนเมษายนของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ทีนี้ไพ่หนึ่งดาบขึ้นมา ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่ดาบหมายถึงอะไร จะเป็นสติ อืม เขาเนี่ยอยากให้คุณ รู้ว่า สติเนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะทำให้คุณเนี่ยผ่านปัญหาทุกอย่างที่มันตอนนี้มันหนักมันหน่วงไปได้ด้วยดี ความชัดเจนความจริงจะปรากฏขึ้นเมื่อคุณมีสติและคุณมีอารมณ์ที่เย็นลง คุณจะรับรับรู้ความจริงจากสิ่งต่างๆได้โดยสติปัญญาของตัวเอง หากกำลังอยู่ในสถานการณ์ความขัดแย้ง ไพ่ใบนี้กำลังบอกให้คุณใช้สติปัญญาให้เป็นประโยชน์เพื่อนำไปสู่บทสรุปที่พึงพอใจทั้งสองฝ่าย ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงการเริ่มต้นคิดอะไรใหม่ๆเพื่อหาคำตอบจากสิ่งที่คุณสงสัยมานาน หรือเพื่อแก้ปัญหาเก่าๆที่มันค้างคาอยู่ คุณก็คุณกำลังจะพบหนทางแก้ไขปัญหาการเงินถึงเวลาแก้ปัญหาการเงินอย่างจริงจังด้วยการทำบัญชีรายรับรายจ่ายและหนี้สินต่างๆและวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเงินตามสภาพความเป็นจริง หลังจากนั้นคุณอาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างเพื่อปรับปรุงสถานะการเงินให้มันดีขึ้น เช่นหาวิธีการใหม่ๆในการเจรจากับลูกหนี้หรือว่าเปลี่ยนมาเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเอง คุณจะสามารถชนะอุปสรรคต่างๆได้โดยการประยุกต์ใช้พลังแห่งความมุ่งมั่นแล้วก็สติปัญญาขอเพียงคุณเนี่ย คุณที่เกิดวันพฤหัสตระหนักรู้ในทุกๆสิ่งที่เผชิญอยู่ คุณก็จะมองเห็นทางออกในการแก้ปัญหา ทีนี้พลังงานไพ่บอกว่าคุณอยู่ในช่วงเวลาการใช้สติปัญญาเพื่อ เพื่อเอ่อมองภาพต่างๆที่บดบังความจริงเอาไว้และเข้าสู่ภาวะแห่งความเข้าใจถึงเวลาเปิดใจรับรู้ความจริงซึ่งจะทำให้คุณก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงความจริงบางอย่างอาจจะเจ็บปวดบางอย่างเราอาจจะรับไม่ได้แต่ทุกอย่างมันจะทำให้คุณโตขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้นไปได้ด้วยดีที่สุดทีนี้มาต่อกันที่ไพ่หก เอ่อขอโทษค่ะไพ่หกไม้เท้า คุณจะผ่านอุปสรรคต่างๆเนี่ยมาได้แต่ว่าต้องต้องเสียสละอะไรบางอย่างเช่นบางคนจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัวเสียสละเวลาส่วนตัวแต่คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่คุณ ช่วงแรกคุณอาจจะต้องเผชิญมันหนักหน่อยคุณจะฝ่าฟันมันมาได้แล้วก็ได้รับชัยชนะบางคนเนี่ยอาจจะเอ่อถึงขนาดต้อง ปลีกวิเวกหรือว่าต้องลงมือลงแรงทำหนักกว่าคนอื่น ถึงจะได้ชัยชนะนั้นขึ้นมาในส่วนความรักคุณเอาชนะใจคนที่คุณหลงรักได้ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วเขาจะมองเขาจะมองเห็นด้านอื่นๆของคุณซึ่งจะนำไปสู่การเข้าใจได้ดีขึ้นหากก่อนหน้านี้คนรักไม่เข้าใจกันหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันก็จะสามารถกลับมาคุยกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะส่วนต่อมา ไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เนี่ยมันบ่งบอกถึงว่าตอนนี้เนี่ย คุณกำลังวิตกกังวล หรือว่าเหมือนเหมือนหาทางออกยังไม่เจอ คือทุกอย่างมันดูมืดมนไปหมดเรือนรางไปหมดยังมองไม่เห็นอะไรที่มันชัดเจนแต่ถ้าคุณใช้สติแล้วใช้ความใจเย็นใช้ความรอบคอบในการคิดในการแก้ปัญหาทุกๆอย่างเนี่ยมันจะผ่านไปได้เพียงแค่ บางครั้งคุณต้องปิดหูปิดตาปิด รับ ไม่รับรู้ความทุกข์เออเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะไม่รับรู้ข่าวสารหรือว่าอะไรที่มันยิ่งทำให้ตัวคุณเองเนี่ยยิ่งแย่ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่มันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยยิ่งแย่ลงนะคะ เพราะว่าไพ่ The Moon กับไพ่แปดดาบเป็นไพ่สถานะณปัจจุบันทีนี้พลังงานไพ่พลังงานของไพ่อยากบอกว่า ให้คุณเนี่ยลบความเชื่อผิดๆหรือว่าลบความอคติเดิมๆหรือว่า ปิดการเขาเรียกเอ่อไม่มองโลกในแง่ลบอย่ากักขังตัวเองเพราะว่าเหมือนคุณน่ะพยายามกักขังตัวเองอยู่กับอะไรที่มันทำให้ขุ่นมัวจิตใจอะไรที่มันทำให้คุณทุกข์เนี่ยถ้าคุณสลัดเรื่องราวเหล่านี้ไปได้เนี่ยชีวิตก็จะเปลี่ยนไปสู่หนทางที่มันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาให้คุณใช้สติปัญญาความฉลาดความไหวเอ่อความมีไหวพริบของคุณเนี่ยนำมา เป็นเอ่อนำมาใช้ให้มันก่อเกิดประโยชน์เป็นไพ่ของการค้นพบทางแก้ปัญหาหรือเข้าถึงสัญชาตญาณของตัวเองพลังอันไม่จำกัดของการหยั่งรู้และความคิดสร้างสรรค์อาจมีข่าวดีมาถึงเป็นของขวัญที่คุณไม่คาดคิดคุณมั่นใจได้ว่าชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปที่ไปในทางที่ดีขึ้นแน่นอนควรเลือกทำสิ่งที่ตั้งใจให้สำเร็จทีละอย่างอย่าเพิ่งทำหลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ คุณจะเข้าใจปัญหาต่างๆจนพบทางออกคุณอาจต้องผ่านภาวะความเจ็บปวดมาก่อนนี่ไงเห็นไหมคุณจะต้องผ่านภาวะความเจ็บปวดมาก่อนคุณคุณถึง เอ่อคุณถึงจะพบปัญหาต่างๆให้คุณใช้สติใช้ความใจเย็นแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะผ่านไปได้ด้วยดีคุณจะพบทางออกจะพบข่าวดีแบบที่คาดไม่ถึงแบบที่บอกเลยเห็นไหมถ้าคุณ เอ่อล้มเลิกความคิดด้านที่มันลบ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 หรือว่าเอาความคิดด้านลบออกจากตัวเองไปเนี่ยความโชคดีเนี่ยมันจะมาถึงคุณได้เร็วมากๆพุ่งมาเร็วมากค่ะคุณเลยนะทีนี้ไพ่สี่ดาบ ทีนี้ไพ่สี่ดาบพลังงานไพ่อยากบอกคุณว่าวางสิ่งที่คุณกังวลไว้ก่อนและก็ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองได้หยุดคิดบ้างได้หยุดกังวลบ้างได้หยุดคิดบ้าง คิดบ้าง คิดเอ่อขอโทษค่ะได้หยุดคิดมากบ้างอืมพูดไม่ชัดเลยคือเพราะว่าคุณน่ะ ใช้ความคิดอย่างหนักเลยนะในเดือนในเดือนเมษายนนี้อยากให้คุณได้พักบ้างวางทุกอย่างวางอะไรที่มันหนักลงบ้างหากิจกรรมหาอะไรทำที่มันผ่อนคลายบ้างคุณควรหยุดพักจากความวุ่นวายต่างๆแล้วเติมมันเติมพลังงานด้านดีๆด้านบวกให้ตัวเองอย่างถ้าเกิดให้แนะนำนะคะให้ปันแนะนำเนี่ยให้ฟังเอ่อ ใครที่เขาแบบว่าตามยูทูบเบอร์หรือว่าใครที่เขาด้านจิตวิทยาแบบนี้ด้านพลังงานบวกอย่างคุณจร แล้วก็ ผู้กองเบนก็ได้ค่ะเดี๋ยวนี้ที่ดังๆใน Facebook ใน YouTube ลองฟังเขาดูพวกนี้จะพาคุณหลุดออกจากความคิดด้านลบได้ไวเพราะว่าถ้าหยุดนอนนิ่งๆนอนเฉยๆเนี่ยคุณก็จะยิ่งดาวอะไรดีๆมันก็จะไม่เกิดขึ้นทีเนี้ยมันอะไรดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคนเกิดวันพฤหัสไพ่ ขอเหลือเคลียร์หน้าไพ่เหลือสอง สองอัน สองอันเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นไพ่ที่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยไพ่สิบเหรียญกับไพ่หนึ่งไม้เท้า ทีนี้อยากอ่านไพ่แบบว่าละเอียดละเอียดในสิบเหรียญกับ หนึ่งไม้เท้าให้คนวันพฤหัสฟังนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วความเครียดความกังวลที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันไม่ได้ มันไม่ได้ทำอะไรให้คุณดีขึ้นเลย แต่ถ้าคุณเริ่มวางวางทุกอย่างเนี่ย วางทุกอย่างลงเนี่ยความโชคดีเพราะว่าไพ่เศรษฐีคือไพ่สิบเหรียญนะคะ ในไพ่ทาโร่ไพ่สิบเหรียญจะหมายถึงไพ่เศรษฐีความมั่นคงทางการเงินบ้านชีวิตครอบครัวหรือแม้กระทั่งการซื้อทรัพย์สินใหญ่ๆรวมไปถึงการเดินทางท่องเที่ยวได้อีกด้วยในอีกระดับหนึ่งไพ่เตือนให้เรานึกถึงความสุขประจำวันเล็กๆน้อยๆอะไรที่เป็นเล็กๆน้อยๆความสุข เล็กๆน้อยๆอย่างเช่นโอ๊ยวันนี้เราทำอันนี้ได้วันนี้เราทำสิ่งหนึ่งได้ที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆวันนี้ดอกไม้ที่ฉันปลูกออกดอกแล้วมันจะเป็นสิ่งเล็กๆรอบตัวเราด้านบวกของไพ่ใบนี้ก็คือความสมบูรณ์ทางทรัพย์สิน ทีนี้อย่าอย่าให้ความคิดด้านลบๆหรืออะไรที่มันแย่ๆมาเอ่อมาบดบังความสุขเล็กๆน้อยๆของเราได้นะคะความสัมพันธ์ทุกอย่างลงตัวถ้าโสดอยู่ในไม่ช้าจะพบกับใครบางคนจากการ เดินทางหรือว่าจากที่ทำงานอย่าพยายามเฝ้ามองหาคนที่ดีที่สุดเพราะว่าคนที่ดีที่สุดมันไม่มีอยู่จริงจะมีเพียงแค่ประมาณว่าเราเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนอย่างเช่น เหมือนนิยามของความรัก คนที่ดีที่สุดไม่มีข้อเสียเลยไม่มีอยู่จริงหัดยอมรับข้อเสียข้อดีข้อเสียของแต่ละฝ่ายบ้างการเงินคุณจะได้รับเงินจาก ที่ที่ไม่คิดว่าจะได้จะได้รับขาค้าขายจะพบหนทางแก้ไข ที่ทำให้การงานของคุณเนี่ยหรือว่าธุรกิจของคุณเนี่ยไปได้รอดทีนี้อย่ายึดติดกับอะไรที่มันลบๆหาความสุขเล็กๆเล็กๆน้อยๆใส่ตัวเองบ้างทีนี้ต่อมาไพ่บทสรุปในเดือนเมษายนก็คือหนึ่งไม้เท้านะคะความสุขกำลังได้เดินทางมาหาคุณแล้วจงใช้ความสุขอย่างเต็มที่กับความสุขเล็กๆน้อยๆการ เริ่มต้นใหม่ของความรู้สึกการเริ่มต้นใหม่ของการงานการเริ่มต้นต้นใหม่ของการเงินการเริ่มต้นใหม่ของความสัมพันธ์กำลังจะมาถึงคุณแล้วนะทีนี้อยากให้คุณน่ะใจเย็นๆค่อยๆอะไรที่ถ้ารู้ตัวว่าอารมณ์ร้อนปุ๊บ ให้หาที่สงบสงบแล้วอยู่กับตัวเองนั่งสมาธิฟังเพลงเบาๆผ่อนคลายหาคลิปวิดีโอที่ชอบหาอะไรที่ชอบทำไปเรื่อยๆความอุดมสมบูรณ์ของชีวิตเนี่ยมันจะมาถึงคุณในเดือนเมษายนนี้ ทีนี้ขอให้คุณที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย ใจเย็นๆลง อย่าเพิ่งใจร้อน อย่าวู่วามกับสิ่งที่เข้ามารบกวนจิตใจนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดีนะคะ คนเกิดวันพฤหัส ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ